ไหนนี่คืออะไรครับ โอ้กล้องถ่ายรูปจะเอามาถ่ายอะไรเนี่ย
เบรกกับยมทูต
หรอ
ครับวันนี้พี่หมอมาเที่ยววัดม่วงพระองค์ใหญ่มาก แล้วตอนนี้พี่หมอกิน KFC นะคะ เดี๋ยวเดินทางกันต่อเลยนะคะเยี่ยม พี่หมอกถึงแล้วนะคะพี่หมอกอ่ะเห็นเป็ดแล้วนะคะตอนนี้พี่หมอกถ่ายแล้วนะคะ พี่หมอกกลัวมาก
โอ้กล้องถ่ายรูปจะเอามาถ่ายอะไรเนี่ย
เป็ดกับยมทูต
หรอ โอ้หมอก ตะวันถ่ายรูปเปล่า ถ่ายรูปเร็ว อันนี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อเป็นมนุษย์ได้สร้างเวรกรรมเอาไว้มาก เมื่อตายแล้วจึงถูกนำมาใส่ในกระทะทองแดง บาปนะโยม
โอ้
ครับ
ซูมเป็ดให้หน่อยได้ไหมอ่ะซูมเป็ด
โอ้
คุณพ่อเขาอยากให้พ่อ พูด
เนี่ยพี่หมอก ถ้าสมมุติเราเป็นคนไม่ดี ใช่ป่ะ เมื่อตายไปแล้วก็จะต้องมาอยู่อย่างนี้เลย เข้าใจไหมครับ
เห็นแล้วขนลุก เห็นแต่นี้เลย ทำไมผู้ชายเขาด้วยอ่ะ
อันนี้นะครับ โอ้โห เขาบอกว่า บาปเมื่อตอนเป็นมนุษย์ทำความเจ็บปวดให้คนอื่นด้วยมีด หอกขวาน พอตายมาใช่ไหมก็เลยต้องโดนทรมานเหมือนกันด้วยของมีคมเห็นไหมครับ
พ่อคะมาอ่านอันนี้ให้หน่อย มาเขาด้วย
คืออันนี้เขาบอกว่าเมื่อเป็นมนุษย์ชอบโกงที่ดิน เข้าใจความว่าโกงที่ดินไหม พอตายมาก็เลยต้องมาเฝ้า นั่งเฝ้าหลักเขตที่ดิน
ทำไมเขาตัวแบบนี้เลย คุณพ่อขับอุ้มหน่อย
ครับ อ้าว เดินได้เลย เดินเลยครับ เดินดูเลย ถ่ายรูป
เขาลิ้นยาวจัง ทำไมเขาลิ้นยาว นี่ นะคะเขาบอกว่าอะไรอะคะพ่อ
เขาบอกว่า เมื่อเป็นมนุษย์ ติดกัญชา ยาม้า และสิ่งเสพติดทุกชนิด ไม่สร้างความดี สร้างแต่ความชั่วร้าย ก็เลยต้องมานั่ง อยู่ตรงนี้แหละ
แล้วก็ลิ้นยาวด้วย แล้วก็อันนี้เหรอคะคุณพ่อ คุณพ่อหา
ครับ
อย่างอื่นบ้างนะ อันอย่างอื่นบ้างเหรอ
<laughs>
ต่อไปนะคะ น่ากลัวไหมคะเพื่อนๆโหกระทะทองแดงด้วยเป็นไง น่ากลัวไหมคะเพื่อนๆแล้วเป็นแต่ด้วยนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะพี่หมอกก็ต้องไปไหว้พระองค์ใหญ่มาก ตอนนี้พี่หมอก อยู่วัดม่วงนะคะแต่ถ้า ไหว้พระเสร็จเดี๋ยวพี่หมอกมาดูต่อนะคะ
หมอกดูนี่เร็วโอ้โหคนหัวขาด น่ากลัวมาก เขาบอกว่า เมื่อตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นะ โอ้แขวนคอตายทำแท้งบ้าสมบัติเป็นมือปืนฆ่าคนด้วยหมอก โอ้คนนี้โหดมาก เพราะฉะนั้นดูสิ
ไหนอ่ะ
อืม ใช่ครับ น่ากลัวปะ ตะวันเป็นไงบ้าง น่ากลัวไหม
น่ากลัว ตอนนี้ พ่อคะพี่ว่าอยากได้อันนั้นนะคะ
ไปวิ่งเข้าไปเร็ว เข้าไปก่อนเร็วร้อน
พ่อพี่ว่าอยากได้อันนั้น
หูหมอกพระองค์ใหญ่ไหมครับ ถ่ายรูปเร็ว ถ่ายรูปพระเร็ว
ตอนนี้นะคะพี่หมอกถึงพระองค์ใหญ่แล้วนะคะ
หูยหมอกดูสิครับอันนี้ หนุมานสู้กันนี่ ศึกชิงนางสีดาเห็นป่ะ มีอะไรกับอะไรครับยักษ์สู้กับอะไร
ลิง
ยักษ์สู้กับลิงเยอะมากอะหมอกเป็นกองทัพเลย
กองทัพเรือ
อ่า
แต่ลิงเป็นคนใช่ไหมอ่ะ
ก็เป็นลิงนั่นแหละครับ
ครับ
ยักษ์ก็เป็นยักษ์นี่แหละดูสิโหอันนี้ดูสู้กันเลย
อันนี้ยักษ์เป็นลิงเหรอ
<laughs> ยักษ์กับลิงสู้กันอันนี้เป็นไงเทวดาสู้กัน
เทว เทวดาตรงไหนอ่ะพ่อ
นี่ไงครับ เห็นไหมดูตรงนี้เนาะ สวยไหม
แต่ตอนนี้พี่หมอเข้ามา เห็นตรงนี้ก่อนเลย
อันไหนครับ
ตรงเนี้ย
อันนี้เหรอ
บริเวณตรงเนี้ยก่อนเลย
อ๋อพระนเรศวร
แล้วก็
หมอก
พอเข้ามานะ
ครับ
เห็นขาใหญ่ๆเป็นเปรต
อืม
พอเข้ามาเยอะๆนะเป็นเปรตเลย
อืม
พ่อหันคอเห็นไหมครับ
ครับ นี่เขาขี่อะไรกัน ขี่ช้างสู้กัน หันคอเลยเหรอ
มันคอเลย้
โอ ครับ พระนเรศวรมหาราช
เอาดาบมาหันคอ เขาจะสู้กันเหรอ
ครับ
ตอนนี้เขาสู้กันแล้วเหรอ
ใช่
แล้วคนไหนตายอ่ะ
ก็นี่ไง หมอก็ดูสิ บาดเจ็บล้มตายกันมาก ส่วนอันนี้ก็เป็นทศกัณฐ์ หนุมานเห็นไหม พระราม
นี้ด้วย
ตรงไหนครับหมอก
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
อ๋อ หมอกนู่นเห็นพระพุทธเจ้าเห็นไหม
แล้วก็ตรงนี้ เห็นไหมพ่อนางเงือก
ไหน
นางเงือก
โอ้โห นางเงือก พระอภัยมณี ผีเสื้อสมุทร แล้วก็พระฤาษี เห็นไหม
น้องบีมก็เห็นตรงนี้ด้วยค่ะพ่อ
ครับ รูปปั้นเยอะแยะเลยอะหมอก หมอกวิ่งไหม ไปวิ่งเดินดูกันดีกว่า
พี่หมอกเดินดูแบบสนุกมาก สำหรับคลิปนี้พี่หมอกต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราของช่องพี่หมอกน้องตะวันนี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ